สรุปข่าวเช้าของเรานะครับคุณผู้ชมครับประจำเช้าวันที่ 20 เดือนมิถุนายนครับ เราไปดูกันที่ตลาดหุ้นกันก่อนเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้น Wall Street นั้นปิดทำการนะครับเนื่องในวัน Juneteenth ตลาดหุ้น Wall Street นั้นปิดทำการไปนะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงการสิ้นสุดของการค้าทาสในอเมริกานอกจากนี้ตลาดปริวัติเงินตราและก็ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์รวมทั้งสถานที่ราชการของสหรัฐก็ได้ปิดตัวกันไปในคืนที่ผ่านมาครับ ทีนี้มาดูตลาดหุ้นยุโรปกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะครับร่วงลงแตะระดับต่ำที่สุดในรอบกว่า1เดือนในวันพฤหัสบดีท่ามกลางความตึงเครียดที่ปรับตัวสูงขึ้นในตะวันออกกลางและความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่สหรัฐอเมริกานั้นจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำสงครามกับอิหร่านซึ่งแน่นอนเลยครับว่าก็ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนนะครับ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนั้นยืดเยื้อมานานกว่า1สัปดาห์และก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายเลยครับขณะเดียวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ยังไม่ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทของสหรัฐในการโจมตีทางอากาศต่ออิหร่านครับทุกท่าน นี่เป็นสิ่งที่เราต้องติดตาม ถามว่าสถานการณ์ล่าสุดมันเป็นยังไงคุณครับอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้เลยครับทุกท่านครับผมได้ทำการสรุปในส่วนของตัวประเด็นข่าวสำคัญมาให้กับพี่นักลงทุนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูรายละเอียดตัวนี้กันดีกว่า สาระสำคัญนะครับจากการสรุปข่าวของทาง Forex Life เนี่ยเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าประธานาธิบดีทรัมป์นะครับจะตัดสินใจว่าจะโจมตีอิหร่านหรือไม่ภายใน2สัปดาห์นี้โดยขึ้นอยู่กับความคืบหน้าในการเจรจาซึ่งแน่นอนว่ามันยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คือช่วงนี้เนี่ยข่าวมันพร้อมจะมาตลอดเลยครับมันเป็นข่าวลือที่หนาหูมากว่าอเมริกาจะโจมตีอิหร่านแล้วนะครับหลายๆคนก็อาจจะมีแนวความคิดว่าโอ้ไม่มีอะไรหรอกคุณครับก็เห็นพูดแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็จริงอยู่ครับถ้าเป็นคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเราจะต้องฟังหูไว้หูเลยถ้าเป็นสำนวนในไทยนะครับแล้วก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนักแบบมากๆเลยแต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ลองติดตามข่าวสารจากทางเพจอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมีการรายงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับจากกระทรวงการต่างประเทศหลายๆประเทศเลย พยายามออกมาบอกว่าให้ประชาชนของตนนั้น ทำการ evacuate หรือว่าอพยพขออภัยต้องใช้คำว่า evacuation อพยพออกจากอิสราเอลกับอิหร่านอย่างเช่นล่าสุดครับเมื่อประมาณ7นาทีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีจากทางฝั่งของญี่ปุ่นออกมากล่าวนะครับว่าประชาชนชาวญี่ปุ่นที่พักอาศัยอยู่ทั้งอิสราเอลแล้วก็อิหร่าน พยายามครับหาจังหวะเวลาช่วงนี้เนี่ยในการอพยพหน่อยจีนเองก็ออกมาบอกให้คนของตนอพยพแล้วอเมริกาเองด้วยเช่นเดียวกันและก็ยังมีอีกหลายประเทศเลยนะครับในชาติตะวันตกนะฮะเยอรมนีฝรั่งเศสต่างก็บอกให้ประชาชนของตนเนี่ยอพยพออกจากอิหร่านกับอิสราเอลหน่อย คือผมคิดว่าถ้า องค์การภาครัฐเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลภายในที่มันมีแนวโน้มว่าเหตุการณ์จะบานปลายหรือว่าเลวร้ายจริงๆ เขาคงไม่ออกมาพูดให้ประชาชนของตนนั้นอพยพกันหรอกครับ ดังนั้นถ้าเราจะตัดความเป็นไปได้ว่าอเมริกาจะไม่เข้าร่วมสงครามอย่างเต็มตัวเลย มันก็อาจจะดูเป็นการฟันธงมากเกินไป ผมก็เลยอยากจะขอแจ้งให้ทุกคนนะครับพยายามติดตามข่าวสารตัวนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่มีการรายงานเข้ามาล่าสุดเลยครับย้อนกลับไปนี้เมื่อวานสักนิดนึงสำหรับท่านใดที่เทรดสกุลเงินนะครับเมื่อวานนี้ BOE หรือว่าธนาคารกลางของประเทศอังกฤษเสียงแตกประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 4.25% วานที่ผ่านมาครับ ทั้งนี้นะครับกรรมการ MPC จำนวน 6 รายนั้นมีมติคงอัตราดอกเบี้ยขณะที่อีก 3 รายมีมติให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ครับทุกท่าน ส่วนธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะครับเช่นเดียวกันครับหั่นดอกเบี้ยเหลือ 0% ก็คือปรับลดลงมาจากของเดิม 0.25% สู่ระดับ 0% ในวันที่ 19 มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ครับเพื่อเป็นการตอบสนองต่อปัจจัยด้านเศรษฐกิจหลายประการทั้งแรงกดดันเงินเฟ้อที่ลดลงเงินฟรังก์สวิสที่แข็งค่าและก็ภาวะไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าของสหรัฐที่มีแนวโน้มผันผวนในช่วงที่ผ่านมาครับนี่คือข่าวที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินนะครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันสักนิดหนึ่งซิตี้กรุ๊ปคาดนะครับว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์นั้นอาจจะพุ่งขึ้นแตะระดับ 90 ดอลลาร์หากการส่งออกน้ำมันของอิหร่านถูกกระทบ นักวิเคราะห์ของซิตี้กรุ๊ปนะครับเปิดเผยรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับว่าการสู้รบ ระหว่างอิหร่านและอิสราเอลนั้นจะส่งผลให้ราคาน้ำมันเบรนท์พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับคาดการณ์ว่าหากความขัดแย้งระหว่างสองประเทศทวีความรุนแรงมากขึ้นก็จะส่งผลทำให้นะครับตลาดน้ำมันได้รับผลกระทบไปด้วย โดยการส่งน้ำมันของอิหร่านในปริมาณ 1.1 ล้านบาร์เรลต่อวันนั้นนะครับผมถ้าได้รับผลกระทบตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปรับตัวพุ่งขึ้นสูงกว่าระดับก่อนที่จะเกิดความขัดแย้งประมาณ 15-20% เลยทีเดียว ซิตี้กรุ๊ปคาดการณ์ว่า หากการส่งออกน้ำมันของอิหร่านในปริมาณ 1.1 ล้านบาร์เรลต่อวันได้รับผลกระทบ ราคาน้ำมันเบรนท์ก็จะเคลื่อนไหวในช่วง 75-78 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และหากการส่งออกน้ำมันประมาณ 3 ล้านบาร์เรลต่อวันได้รับผลกระทบเป็นเวลานานหลายเดือน ราคาก็อาจจะทยอยปรับตัวขึ้นเรื่อยๆครับไปแตะที่ 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยทีเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูเช่นเดียวกันครับ เสริมอีกสักนิดหนึ่งครับขณะที่ JP Morgan ซึ่งก็เป็นวานิชธุรกิจอีกเจ้าหนึ่ง เขาระบุว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ถ้ามันขยายวงกว้างขึ้นและนำไปสู่การปิดช่องแคบฮอร์มุช ซึ่งคาดว่าจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งขึ้นสูงถึง 120 ถึง 130 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ทั้งนี้นะครับประมาณ 30% ของการส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ของโลก และก็ประมาณ 20% ของการส่งออกน้ำมันและก็ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมทั่วโลกล้วนต้องขนส่งผ่านช่องแคบฮอร์มุช ขณะที่อิหร่านเคยขู่ว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุชนะครับหากว่ามีภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติโดยอิหร่านนั้นเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับที่ 3 ในกลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมันโอเปก โดยมีการผลิตน้ำมันดิบประมาณ 3.3 ล้านบาร์เรลต่อวันครับ เผื่อบางคนยังมองภาพไม่ออกผมอธิบายให้ฟัง 20% นี่มันคิดเป็นประมาณกี่บาร์เรลครับก็ประมาณสักคือโดยเฉลี่ยต่อวันเนี่ยปริมาณ ความต้องการการใช้น้ำมันทั่วโลกนี่จะอยู่ที่ประมาณ100ไม่ใช่ครับต้องเรียกว่าการผลิตน้ำมันทั่วโลกจะอยู่ที่ประมาณ100ล้าน บาร์เรล ต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้า 20% เนี่ยมันก็จะตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ20ล้านบาร์เรล เดี๋ยวผมขอตรวจสอบให้ก่อนเลยนะครับ ปริมาณเอาตัวเลขที่แน่นอนไปปริมาณ น้ำมันดิบ ผลิต ต่อวันทั่วโลก ใช่ครับนักลงทุนครับปริมาณการผลิตน้ำมันดิบทั่วโลกล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 104.6 ล้านบาร์เรลต่อวันโดยมีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดของ EIA เลยนะครับดังนั้นผมเข้าใจถูกแล้วล่ะว่าถ้า 20% เนี่ยมันก็จะประมาณสัก 20 กว่าล้านบาร์เรลต่อวันครับก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะฮะราคาน้ำมันดิบก็อาจจะพุ่งแรงได้ซึ่งบ้านเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยยังไงสถานการณ์ตรงนี้จับตาดูอย่างใกล้ชิดครับไปดูกันที่ข่าวสำคัญตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะฮะขอดูนิดนึงสหรัฐและอิหร่านนั้นมีการเจรจาทางโทรศัพท์หลายต่อหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมานะครับเอ้าไม่เห็นจะมีข่าวเลยคุณครับตัวนี้สำนักข่าวเขาเพิ่งจะมีการรายงานมาครับแต่แน่นอนว่ามันไม่มีผลอะไรเพราะว่าการเจรจาการต่อสายตรงคุยกันมันไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆเลยครับที่จะทำให้อิหร่านนั้นหยุดโจมตีอิสราเอลหรือว่าอิสราเอลหยุดโจมตีอิหร่านล่าสุดแล้วนะครับทางฝั่งของเตหะรานหรือว่าอิหร่านก็ออกมายืนยันว่าจะไม่เจรจากับอเมริกาอีกแล้วถ้าหากว่าอิสราเอลยังคงโจมตีเราอยู่นะครับ บทสรุปนะครับนักลงทุนครับเป็นตารางให้มองได้เห็นกันอย่างชัดๆทรัมป์เตรียมตัดสินใจโจมตีอิหร่านข่าวนี้เป็นข่าวที่เราต้องเฝ้าระวังภัยระดับสูงอิหร่านยิงขีปนาวุธเนื่องจากตลาดนั้นขานรับกันไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะความแรงระดับปานกลางตลาดฟิวเจอร์สหรัฐ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดแต่ว่าฟิวเจอร์ร่วงนะครับก็ปานกลางนะครับเป็นไปตามความไม่แน่นอนของสถานการณ์สงครามที่เหลือก็ตามลำดับพวกนี้เลยส่วนคริปโตเคอเรนซีนั้นยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รับนะครับในส่วนของตัวไฟล์สรุปข่าวสารดีๆแบบนี้ซึ่งเรามีให้กับนักลงทุนในทุกๆวันเลยก็อย่าลืมครับนี่เลย แอดไลน์ ID หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับผมแอดครูเปา123เป็น Line Official ของผมนักลงทุนสามารถแอดไปจะเจอปุ่มเมนูขึ้นมาให้เพราะว่ามันเป็น Line Official ครับมันจะมีเมนูให้กดด้วยนะเราก็กดปุ่มขอข่าวสารกับแนวโน้มทองคำได้เลยครับแค่นั้นเอง เอาละครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูสรุปทองคำกันนี่ไฟล์ตัวนี้เลยนะผมทำการ สร้างเอาไว้ให้นักลงทุนไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่านักลงทุนจะไปกดรับหรือเปล่าแค่นั้นเองใครอยากได้ตัวเลขชัดๆก็ไปจัดการกันให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ